สวัสดีค่ะ Foxky-jp นะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า ช่วยไม่ได้ เอายังไงดีในภาษาญี่ปุ่นนะคะ มาดูกันค่ะ คำว่าช่วยไม่ได้นะคะ คือคำว่า shouganai shouganai แปลว่า อืม ช่วยไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ทำไงได้ ไม่มีทางอื่น มันก็คือ feeling ที่รู้สึกว่ามันสิ้นหวังนะคะ เพราะว่าไม่มีหนทางที่จะให้ทำแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่น สมมติเราเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วเพื่อนบอกว่า คาบังโอ คัตตะบาคาริโนนิ โมโควาเลตะ อีกรอบนะคะ คาบังโอ คัตตะบาคาริโนนิ โมโควาเลตะ มันก็จะแปลว่า เพิ่งจะซื้อทั้งๆที่ซื้อกระเป๋าตัง อ่ะ ไม่ใช่ ทั้งๆที่ซื้อกระเป๋ามาใหม่แท้ๆนะคะ เออ แต่ว่าพังซะละนะคะ อืม ส่วนเพื่อนก็บอกว่า ยาซุยคาระ shouganai ยาซุยคาระ shouganai มันก็จะแปลว่าช่วยไม่ได้เนาะ แบบอาจจะเพราะของถูกอะ เออ มันก็เลยพัง อืม นะคะ อีกรอบนะคะ อ่า คาบังโอคาตะบาคาริโนนิ โมโควาเลตะ ทั้งๆที่เพิ่งจะซื้อกระเป๋ามา พังซะแล้ว เพื่อนบอกว่า ยาซุยคาระ shouganai ยาซุยคาระ shouganai ก็แปลว่าช่วยไม่ได้อะเนาะ ของมันอาจจะ ทำไมคะ ของอาจจะถูก อืม ของถูกอาจจะพังเร็วนะคะ อืม ไปอีกหนึ่งประโยคค่ะ あの時田中さんと結婚すべきだった อีกรอบนะคะ あの時田中さんと結婚すべきだった มันก็จะแปลว่า อืม ตอนนู้นน่ะ น่าจะแต่งงานกับคุณธนากะเนาะ เหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบว่าเสียดายนะคะ อืม ก็คิดว่าตอนนั้นน่ะ น่าจะแต่งงานกับธนากะซังนะ ตอนนี้ธนากะซังอาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วนะคะ เพื่อนก็มาให้กำลังใจบอกว่า โควาตะโคโตโอคังคาเอเตโม shouganai โย อีกรอบนะคะ โควาตะโคโตโอคังคาเอเตโม shouganai โย มันก็จะแปลว่า คิดถึงเรื่องที่มันจบไปแล้วอ่ะ มันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับช่วยอะไรไม่ได้หรอก เออ ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะเรื่องมันผ่านไปแล้ว คือตอนนี้ธนากะซังเขาก็แต่งงานกับคนอื่นไปแล้วนะคะ เออ ถึงเราจะคิดถึงเรื่องวันวาน มันก็ไม่มีทางที่จะได้ไปแต่งงานกับเขานะคะ อ่ะ อีกรอบนะคะ อาโนโทคิธนากะซังโต เคคงสเบกิดัตตะ นะคะ แปลว่าตอนนั้นน่ะ น่าจะแต่งงานกับธนากะซังเนาะ อืม แล้วก็อีกประโยคนึงคือ โอวัตตะโคโตโอคังคาเอเตโม shouganai โยอีกรอบนะคะโอวัตตะโคโตโอคังคาเอเตโม shouganai โยอืมก็คือคิดถึงเรื่องที่มันจบไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ foxky-jp นะคะ อย่าลืมนะคะ ไอ้คำที่บอกว่าช่วยไม่ได้เนาะทำไงได้ล่ะ อืม feeling นั้นก็คือ shouganai นะคะ